สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำทักทาย การสวัสดี วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในการแนะนำตัวเองและชื่อของตัวเอง เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเรามีทั้งชื่อจริง นามสกุล และก็ชื่อเล่น เช่น คุณครูชื่อจริงว่ากันทยาวี นามสกุลเทียนโพธิวัฒน์ศรีคราม และชื่อเล่นว่าคุณครูสมุย เด็กๆคะวันนี้นอกจากว่าเราได้เรียนรู้ชื่อภาษาไทยกันแล้ว คุณครูเนี่ยจะให้เด็กๆเรียนรู้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษกันด้วย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีละครสนุกๆเกี่ยวกับการแนะนำตัว มาให้เด็กๆได้ชมกันก่อน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย ว้าว Hello. What's your name?
My name is Mingkamon. What's your name?
My name is Kantayawi. How are you today?
I'm fine. Thank you. And you?
I'm fine, thank you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, bye bye. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับละครการแนะนำตัว สนุกกันไหมคะ การแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ เราจะแนะนำตัวโดยการพูดว่า My name is ตามด้วยชื่อของเด็กๆ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าฉันชื่อ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเด็กๆ ใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ My name is กันทยาวี แปลว่า ฉันชื่อ กันทยาวี ไหนเด็กๆ ลองพูดตามคุณครูสิคะ My name is ตามด้วยชื่อของเด็กๆ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ My name is สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆของคุณครู เด็กๆคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกัน ก็คือการถ่ายคลิปวิดีโอ มาแนะนำตัว เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองแล้วส่งมาในไลน์กลุ่ม อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปสนุกๆมาให้คุณครูได้ชมกัน วันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย